คุณผู้ชมคะ กัมพูชากำลังเตรียมเปิดสนามบินใหม่ระดับโลก สนามบินนานาชาติเตโช มูลค่ากว่า ห้าหมื่น ล้านบาท ตั้งเป้าเป็นฮับการบินใหม่ของภูมิภาค เปลี่ยนโฉมกัมพูชา เรื่องราวจะเป็นยังไงค่ะ สด RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ ใกล้เปิดให้ใช้งานได้แล้วค่ะ สำหรับท่าอากาศยานเตโช สนามบินนานาชาติแห่งใหม่ของกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะ ที่จะเปิดทดลองระบบ soft opening ในเดือนกรกฎาคมปีนี้ โดยสนามบินนะคะ มีเนื้อที่มากกว่าหมื่นไร่ บริเวณรอยต่อระหว่างจังหวัดกันดาลและจังหวัดตาแก้ว ห่างจากกรุงพนมเปญไปทางใต้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรค่ะ สนามบินแห่งนี้นะคะ เป็นโครงการร่วมลงทุนมูลค่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ หรือราวๆ ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ ระหว่างรัฐบาลกัมพูชา และบริษัท Overseas Cambodia Investment Corp โดยมี China Construction Third Engineering Bureau Group ของจีนเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างค่ะ สำหรับสถาปนิกที่ออกแบบสนามบิน คือบริษัทระดับโลก Foster and Partner ของอังกฤษค่ะ ได้บอกว่าการออกแบบสนามบินนี้นะคะ สะท้อนถึงอัตลักษณ์ของสถานที่ และเหมาะสมกับสภาพอากาศแบบร้อนชื้น อาคารผู้โดยสารนะคะ ตั้งอยู่ภายใต้หลังคาโครงสร้างเหล็กน้ำหนักเบาขนาดใหญ่ ที่มีแผงกรองแสงธรรมชาติแบบนวัตกรรมใหม่ เพื่อให้แสงสว่างกระจายไปทั่วพื้นที่ภายในอันกว้างขวางค่ะ การก่อสร้างสนามบินเตโชนะคะ แบ่งออกเป็น สาม ระยะค่ะ โดยในเฟสแรกนะคะ สนามบินจะรองรับผู้โดยสารได้ถึง สิบสาม ล้านคนต่อปี ก่อนจะเพิ่มเป็น สามสิบ ล้านคนหลังปี สองพันสามสิบ และ ห้าสิบ ล้านคนในปี สองพันห้าสิบ ค่ะคุณผู้ชมคะ สนามบินใหม่นี้นะคะ เป็นสนามบินใหญ่แห่งที่สองของกัมพูชา ที่เปิดให้บริการภายในระยะเวลา สอง ปีค่ะ โดยในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สนามบินนานาชาติเสียมราฐอังกอร์ ซึ่งจีนสนับสนุนเรื่องเงินทุน ได้เริ่มดำเนินการในจังหวัดเสียมราฐ ห่างจากกลุ่มปราสาทนครวัด อันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของประเทศประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร เรียกได้ว่าเปิดกันรัวๆค่ะ การท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในเสาหลักสำคัญของเศรษฐกิจกัมพูชา ตามข้อมูลจากกระทรวงการท่องเที่ยว กัมพูชาต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านคนในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านี้ค่ะ และทางการคาดว่าสนามบินใหม่ทั้งสองแห่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ และทำให้กัมพูชาเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคได้ค่ะ ข่าวสดRECAP วันนี้สวัสดีค่ะข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ